ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับ GM ก็มีตัวละครนะครับที่นำเข้ามาให้เราได้ตามหากันเป็นตัวละครใหม่นะครับ รูปร่างหน้าตาใหม่แต่ skill นั้นจะซ้ำหรือเปล่าเราก็ต้องไปดูกันนะครับ ขอต้อนรับน้อง Evo DD นะครับ โอ้ยนึกถึงคนที่ชื่อ DD เราก็แบบ พี่ชาวีนั่นชลลีไม่ใช่อ่ะโอเคนะครับนั่นคือดีดี้นะครับเขาบอกว่าดีดี้เป็นเพื่อนของพริวสมัยเรียนเนาะมาดูที่รูปร่างหน้าตากันดีกว่ารูปร่างหน้าตาก็น่ารักดีเนาะเป็นกระตุยนะครับอ่ะความสามารถเนาะดูซิว่าจะโหดหรือเปล่านะครับความสามารถแรกนะก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝั่งตรงข้ามนะครับ 80% นะครับที่จะจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานแล้วก็ทาสีเนาะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้าม 90% ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วไปยังพื้นที่ที่ต้องการ2ครั้งและสุดท้ายเมื่อตกพื้นที่ของเรานะมีโอกาส 70% ที่จะได้รับเงินเขาเรียกว่าอะไรนะได้รับ อะไรนะเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% ที่จะรับ3เท่าของเงินเดือน เงินเดือนถ้าเล่น 10M คือ 1.5 ล้าน 3 เท่าเท่ากับ 4.5 ล้าน ซึ่งเมืองฝั่งตรงข้ามก็คือคูณ 80 1B คุ้มไหม นั่นนะสิ แต่ก็คือดีกว่าไม่มีเนาะ เพราะว่าเอาไป combo คอมจอยกับ skill ที่เหลือไงในการป้ายสีนะครับ อ่ะ ต่อมาเนาะ ความสามารถที่2นะครับ เมื่อก่อสร้างนะครับ มีโอกาสทั้งหมด 55% ที่จะย้ายไปในแถวเนาะ แล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับ 75% จ่ายเพิ่ม 5 เท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คเนาะ เราสร้างเป็นแลนด์มาร์คทันที และมีโอกาส 70% ที่จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่อื่นเนาะ โดยจะเริ่มจาก 1 คือพื้นที่ ปักธง1หลัง2หลัง3หลัง แต่ถ้าไม่มีก็จะไปผุดในพื้นที่ของทีม แต่ถ้าไม่ได้เล่นทีม มันก็จะไปผุดใน พื้นที่ว่าง นะครับ 70% เยอะนะ แต่ว่า6เอ้ย75 นี่ต้องออกก่อน ถึงจะ push เขาบอกว่าดีดี้เป็นเพื่อนรักสมัยมัธยมของพริว เขาเชื่อว่าถ้าเขายิ้มด้วยรอยยิ้มที่สดใสเขาจะมีความสุขมากขึ้น ทำไมใช้เขาอะ มันต้องใช้เธอสิ เพราะเขาเป็นผู้หญิง การแปลกๆเนาะ แต่ในเมื่อดีดี้มาแล้ว เขาก็นำพาเพื่อนของดีดี้มาด้วยนะครับ นั่นคือพริวนั่นเอง แต่เขาไม่ใช่เป็นพริวธรรมดานะ เขาเป็น Little Pril นะครับมี2เวอร์ชัน คือเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันตำนานเนาะ โดยรู้สึกว่าจะต้องใช้เป็นจี้ลิงก์อย่างเดียวเลยเนาะ ถึงจะสามารถใช้ได้ ก็จี้ลิงก์ก็ตามนี้นะครับ โดยตัว Evo เนาะ มีความสามารถคือเมื่อเริ่ม turn 45% รับค่าก่อสร้าง 15 เอาใหม่นะ รับ 45% รับคือ 45% ของค่าก่อสร้างทั้งหมดที่มีเนาะ ยิ่งมีเมืองเยอะก็จะได้รับเงินคืนเยอะ แล้วเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างนะครับ มีโอกาส 50% ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับ ไปยังพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามแบบสุ่ม ก็คือยิงระเบิดป้ายสีนะครับความสามารถต่อมาก็คือ เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คตัวเองนะครับ 50% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายนะครับ ก็คือพื้นที่นั้นเนี่ยมันจะโดนตัดไฟทันทีเลย แล้วเราไปตกเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียค่าผ่านทางเนาะ และเมื่อเริ่มต้นของใช้มีโอกาส 40% ย้ายไปยังพื้นที่ว่างนะครับ เอาจริงป่ะ ความโหดของพริลอ่ะมันอยู่ที่ costume ในการสร้างเมืองเพิ่ม ถ้าแบบไม่มีสร้างเมืองเพิ่มพริลก็คือตัวละครที่ ไม่เก่งนะครับ ตัวตำนานก็เหมือนกันนะครับ ความสามารถเดิมเหมือนกันเป๊ะๆต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เนาะตัวตำนานก็จะเปอร์เซ็นต์มากกว่าก็สามารถมาดูกันได้นะครับแต่เรามีพริลอยู่แล้วเราจะเล่นไหมเราจะหาไหม แน่นอนว่าเราก็ไม่หานะครับเรามาดูวิธีการตามหา GG กันดีกว่านะครับ GG นะครับเขาบอกว่าอ่ะมาดู buff ก่อน buff 2 สัปดาห์นะมีโอกาส 40%สร้าง landmark เพิ่มในพื้นที่ว่างใกล้เคียงเนาะแล้วก็ 60%ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับชั้น ก็ จะเป็นความสามารถเดียวกับ costume ของพริลใช่ปะที่สร้างเมืองหรือตกเมืองจะมีโอกาสสร้าง landmark เพิ่มเนาะ แต่มันก็แค่2อาทิตย์ปะ แต่มันก็แค่2อาทิตย์ไง มันคุ้มไหม skill อัญมณีของพริลอัปเกรด buff สูงสุดให้กับดีดี แต่ อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อ I see I see วิธีการตามหาดีดีนะครับ เราต้องรวบรวมหนังสือการ์ตูนของดีดีนะครับ5ชิ้นเนาะมาแลกดีดีหรือว่าจะเป็นอีโวนาโอมิอีโวอัสลันอีโวซิกนะครับ ก็ ตก meta ไปแล้วทั้งนั้นนะครับสำหรับ 3 ตัวล่าง ส่วนตัวใหม่ก็ยังไม่รู้ แต่คิดว่าก็คงสู้แจวอลไม่ได้อยู่ดีนะครับ โดยสมุดนะครับ เราจะต้องรวบรวม puzzle ของดีดีนะครับ ทั้งหมด อย่างละ 10 ชิ้นเนาะมันจะมี puzzle 1 2 3เนาะอย่างละ 10 ชิ้น เพื่อมาแลกเป็นหนังสือการ์ตูนของจีจีนะครับ5ชิ้นแล้วก็แลกเป็นดีดีเนาะแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อถ้าซื้อแพ็กเกจเนาะก็จะมีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสน่าจะได้แหละเป็นวัตถุดิบ5การรวบรวมทุก 5 ชิ้นเนี่ยจะมาแลกเป็นหนังสือการ์ตูนได้เนาะเผื่อใครแบบเอ้ยปิดไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยได้มี4ชิ้นแล้วชิ้นสุดท้ายเติมหน่อยก็ เอามาแลกได้นะครับแล้วก็เพื่อนที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับก็เอาใครมีพริลอยู่แล้วเนาะก็ เอามาแลกเป็นแพ็ควัตถุดิบได้เนาะ2ครั้งนะครับแล้วก็ถ้ามี ตัวพริลกับดีดีก็รับไปเลยนะครับ 1,500 เพชรเนาะเพราะส่วนใหญ่อะคนที่มีพริลก็คงเติมตำนานอยู่แล้วก็ถ้าหาดีดีก็จะได้อีก 1,500 เพชรแต่ว่าหาดีดีใช้เพชรเท่าไหร่ เป็นหมื่น คุ้มไหม นั่นน่ะสิของขวัญเซอร์ไพรส์ของพริลนะครับก็ ถ้ามีพริลอยู่แล้วเนี่ยเราก็แค่มารวบรวม อ๋อถ้าหา Little พริล ก็จะได้ตำนานพริลไปใช้แล้วก็ถ้ารวบรวม ปืนใหญ่เอ้ยถ้าหาปืนใหญ่ของพริลได้ก็จะได้ costume น่ารักของพริลไปสะสมไว้เนาะโดย costume น่ารักของพริลเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับว่ามันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไร โดย costume น่ารักของพริลนะครับเป็นความสามารถที่เมื่อกี้เราอ่านไปในความสามารถของดีดีนะครับนั่นคือความสามารถในการ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ 50% ที่ใช้กับฉันเนาะแต่ว่าอันนั้นมัน60แล้วถามว่า มันโหดหรอ คือมันใช้ได้แค่กับพริลใช่ปะแล้วถามว่าพริลอะ ตัวมันอะเป็นตัวละครที่เน้นเมือง push ถ้าไม่มีเมือง push พริลก็คืออ่อนเพราะฉะนั้น ใช้แบบเดิมแหละดีละเนาะโอเคนะโอเคเนาะใช้แบบเดิมแหละอ่ะ ส่วน อัตราการ drop นะครับเดาว่าการมาครั้งนี้น่าจะเป็นการสุ่มแจ็คพอตนะครับแล้วก็จริงด้วยเนาะอัตราการสุ่มแจ็คพอตก็ตามนี้เลยเนาะก็ถ้าเป็นเมกาแจ็คพอตก็จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นและที่สิ่งที่หายากที่สุดก็คือ Parcel ของ GDA บวกนะครับ ถ้าเป็นแจ็คพอตธรรมดาก็อยู่ที่ 1% ถ้าเป็น A บวกก็อยู่ที่ไม่ใช่ A บวกถ้าเป็นเมกาแจ็คพอตก็อยู่ที่1 ไม่ใช่ 1.5 อยู่ที่ 5% นะครับ มาดูซิว่าเรามีกุญแจเท่าไหร่มีกุญแจอยู่51เรามาสุ่มเล่นๆขำๆให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรมาบ้างปรากฏจิ้มไปอู้ ไม่ดีใจเลยถ้าแบบจิ้มไปแล้วอู้ได้ดีๆมาเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดีมาก แต่มันก็คงจะยากอะเนาะ ที่จะได้ใช่ไหม เราก็พยายามจะเก็บเพชรไว้แบบว่า ให้มันครบแสน ให้มันครบแสนเร็วๆ ทุกคนจะเห็นใจไหม แต่ เราสุ่มให้เพื่อนๆดูสัก เท่าไหร่ดี400ดีกว่าไหม400เพชรแล้วกัน1 2 100แล้ว บาย ไปนะครับ มาอู้ได้อันนี้ต้องการมากเพราะว่าขาดของขาดเยอะอะ อีก100ปืบ ปืบโอ้ได้อันนี้มันน่าจะได้มาอีกอันหนึ่งเนาะ ปืบนะครับก็ดูเอานะครับว่ามันเกลือขนาดไหนเนาะ อ่ะแล้วก็เที่ยวรอบโลกเปิดแล้วนะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวกันด้วยเนาะก็ ถ้าเดือน ในระยะเวลาเนี่ยถ้าขยันขยันก็ได้ต้อง 1,000 เพชรเนาะถ้าขี้เกียจอย่างเราก็ได้แค่500เนาะแถมได้ตั๋วแปรรูปด้วยแล้วก็มี flash sale นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะก็สำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจบๆ ใครหาดีๆอ่ะคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะว่านางโหดไหม
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด